โอ้โห โหแม่งสุดยอดจริงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โหทุกคน
ทำไม
โหเมื่อเช้าจ๋าลงคลิป production ไอ้กล่องอีไปใช่ไหมคะ
อืม
8 โมงเช้าทุกคนเชื่อไหมว่าคนที่เขามาคอมเมนต์ก่อนคือใคร ไม่ใช่ตัวแทนดิฉันนะ มิจฉาชีพจ้า ขยันสุดเอาจริงคลิปนี้นะไหนๆก็ไหนๆแล้วฝากบอกนะคะมิจฉาชีพทั่วประเทศทั่วโลกเลยแล้วกันนะคะว่าขยันขยันเนี้ยมาเป็นตัวแทนดิฉันเนี่ยมาเอาจริงนี่ขยันทุกรูปแบบทั้งแบบโอ้โห ล่าสุดนี้คือจ๋าจะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยจ๋าเตือนทุกคนไปนะคะว่าใครที่ซื้อกล่องอีไปเนี่ยคือถ้าเห็นคอมเมนต์แบบเนี้ยให้ดูบัตรตัวแทนดีๆนะคะแล้วก็ให้เช็คหน้า Facebook ของทุกคนนะว่ามีตัวตนจริงไหมใช่ไหมล่าสุดจ้ะพอมันเห็นว่าจ๋าเตือนลูกค้าใช่ไหมคะมันไปเอาบัตรตัวแทนจ๋าเอามาปลอมคือหน้าตัวแทนบัตรตัวแทนนะแต่ว่ารายละเอียดเบอร์โทรกับไลน์อ่ะเป็นของมันทุกคนตอนนี้คือบัตรตัวแทนอ่ะมันก็ปลอมกันแบบระนาวเลยคือปลอมเยอะมากเพราะฉะนั้นลูกค้าขาทุกคนใครที่จะซื้อกล่องอีฟนะคะให้ทุกคนเข้าไปเช็คหน้า
อืม
Facebook ดีๆนะคะว่ามีตัวตนจริงไหมดูคนกดไลค์ดูคนแชร์ว่าแบบมันดูไม่ยากหรอกว่าเฟซอวตารเฟซจริงอ่ะมันเป็นยังไงดูว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงด้วยนะไม่ใช่ว่าบางคนอ่ะแม่งเอาไอ้มิจฉาชีพมันเอาหน้าจ๋า
อืม อืม
ไปทำหน้า Facebook โปรไฟล์แอบอ้างว่าแบบเป็นตัวแทนว่าเป็นจ๋าแล้วบางคนมันตอนนี้คือมันเอารูปหน้าคนอื่นอ่ะเอามาทำเป็น
อืม อืม อืม
Facebook ปลอมด้วยนะแต่มันเพิ่งสมัครเพราะฉะนั้นทุกคนดูดีๆนะว่า
อืม อืม
Facebook นั้นน่ะสมัครมานานหรือยัง
ได้คุยกับคุยเพื่อนจริงๆไหม
มันมีตัวตนจริงไหมมีการโพสต์แบบ ชีวิตประจำวันบ้างหรือเปล่านอกจากขายของเป็นตัวแทนจริงๆไหมมีตัวตนจริงไหมมีชีวิตจริงๆหรือเปล่า
อืม
ดูดีๆนะคะแล้วก็ค่อยแบบโอนตังสั่งซื้อนะคะอันนี้คือทุกวันนี้จ๋าทั้งแอดมินแซนคือทุกคนน่ะไล่ลบคอมเมนต์ไล่บล็อกกันอยู่ทั้งวันนะคะแต่ว่ามันมีเยอะมากๆจริงๆมิจฉาชีพยังไงก็ต้องระวังกันด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเจอตรงคอมเมนต์นะคะว่าแบบให้คลิกลิงก์นี้เลยให้นู่นนี่นั่นเลยอย่าเพิ่งกดไปเช็คหน้า Facebook เขาดีๆก่อนว่ามีตัวตนจริงไหมว่าเป็นเฟซปลอมเป็นเฟซอวตารหรือเปล่าก่อนด้วยนะคะขอสาบส่งนะคะมิจฉาชีพทั้งหลายนะคะที่มาปลอมเป็นตัวแทนนะคะว่า ถ้ามึงจะขยันขนาดนี้ขยันทำ Facebook กูลบแล้วบล็อกแล้วลบแล้วบล็อกแล้วมึงก็ยังจะไปสมัครใหม่มาขนาดนี้อีกแล้วก็มาขยันโพสต์หน้า Facebook ด้วยนะเพื่อที่จะทำให้ตัวเองแบบดูเป็นตัวจริงขนาดนั้นแล้วก็โพสต์ขายด้วยนะไหนๆไหนๆก็ไหนๆแล้วมึงมาเป็นตัวแทนกูเลย
อืม อืม
สมัครก็สมัครฟรี
อืม
ขายมึงก็ขายจริงๆจังๆไปเลยไม่ต้องโดนจับด้วยไม่ต้องมาหลบๆซ่อนๆเป็นมิจฉาชีพด้วยหารายได้ให้มันจริงจังไปเลยเข้าใจไหม